สวัสดีครับเพื่อนๆเจอกับโจยแล้วครับผมที่ครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับก็วันนี้เป็นเมนูซุปไก่กันบ้างเป็นซุปไก่ใส่มันฝรั่งนะครับ อุ้ยขอโทษ อันนี้ก็นี่ เป็นปีกบนนะครับเอาไว้สำหรับทำซุปไม่ใช่น่องนะครับอันนี้ตอนเด็กๆเข้าใจว่ามันเป็นน่องอาย แล้วก็เดี๋ยวมาดูส่วนผสมอื่นๆกันนะครับวันนี้โจ๊กก็จะมีพริกไทยเม็ดเล็กน้อยนะครับแล้วก็รากผักชีสองราก มันฝรั่ง แครอท หอมหัวใหญ่นะครับแล้วก็อันนี้มะเขือเทศ โอเคเดี๋ยวส่วนผสมต่างๆอัตราส่วนจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับ เกลือป่นครับ แล้วก็อันนี้คื่นช่ายเอาไว้สำหรับโรยให้มันหอมๆเนาะ วันนี้เราจะมีเครื่องปรุงรสคือเกลืออย่างเดียวเพราะว่าเราจะใช้ ความหวานจากน้ำต้มกระดูกแล้วก็พวกมันฝรั่งพวกแครอท หอมใหญ่อะไรอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนชิมแล้วรู้สึกว่าอยากได้หวานกว่านี้ซึ่ง มันจะทำให้เลี่ยนไปนะ ก็สามารถเติมน้ำตาลเพิ่มได้ โอเคครับเดี๋ยวเราเริ่มเลย เราจะ ใส่เกลือก่อนอันดับแรก นะครับ แล้วก็เราจะใส่ปีกบนไก่ตามลงไปเลยโดยที่ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดจัดนะครับเพราะว่าเราต้องการความ หวานจากน้ำต้มกระดูกเนี่ยเราก็จะต้องใส่ตั้งแต่มัน มัน มันยังไม่เดือด เพราะว่าถ้ามันเดือดแรงๆเนี่ย อ่ามันจะทำให้ผิวภายนอกของของเนื้อไก่อะครับมันสุกทันทีเลยจะทำให้ความหวานความหอมในกระดูกอะไรพวกนี้มันไม่ซึมออกมา ฉะนั้นเราจะต้องใส่ไปตั้งแต่ตอนที่น้ำมันยังไม่เดือดนะครับ แค่พอมันเริ่มเป็นมวลๆขึ้นมาครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ใช้ไฟกลางๆ ตุ๋นไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเดือดขึ้นมา แล้วก็เดี๋ยวมันจะมีฟองขึ้นมานะครับเราก็ช้อนฟองออกเพื่อให้ได้น้ำซุปที่ใสนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาใส่ส่วนผสมอื่นทีหลังตรงนี้ต้องรอสักครู่นะครับเดี๋ยวมาดูตอนที่มันเดือดขึ้นมาแล้วกัน ครับผมเพื่อนๆตอนนี้โจ๊กตั้งมาจนมันเดือดแล้วนะครับพอมันเดือดมันก็จะมีฟองแบบนี้ขึ้นมาเพื่อนๆเห็นไหมฮะ เราก็ช้อนออก นะครับ มันจะทำให้น้ำซุปเราใสฮะ แล้วก็ลดไฟนิดนึงแหละ คืออย่าใช้ไฟแรงเกิน มันจะขุ่น อุ้ยดับ sorry sorry นี่ครับ ช้อนไปเรื่อยๆครับ ยิ่งเราช้อนฟองออกเยอะเท่าไหร่ มันก็ยิ่งใสเท่านั้นครับน้ำซุปแต่เดี๋ยวสุดท้ายมันจะไปเกาะเป็นก้อนๆเพื่อนๆไม่ต้องห่วงครับ ตักออกง่าย โอเค นี่นะครับพอเราช้อนออกไปบางส่วนแล้วเดี๋ยวมันจะมีขึ้นมาเรื่อยๆนะครับอันนี้ไม่ต้องกังวล จงจะใส่ รากผักชีครับ แล้วก็พริกไทยเม็ด ลงไปก่อนเลย ตามด้วย มันฝรั่งครับเพราะว่ามันฝรั่งเนี่ยจะสุกยาก นะครับ แล้วก็แครอท เราจะตั้งสองส่วนนี้ครับประมาณสัก แปดนาทีสิบนาทีก่อนเพื่อให้สองส่วนนี้ครับมันมันเริ่มเปลี่ยนสีและเริ่มสุกก่อน แล้วเราถึงจะมาใส่อ่ามะเขือเทศแล้วก็หอมหัวใหญ่อีกทีหนึ่ง เพราะว่าสองอย่างนั้นนะครับมันจะเละไวมากๆฉะนั้นเราต้องตุ๋นอันเนี้ยไปสักระยะหนึ่งก่อนสักสิบแปดนาทีสิบนาทีหรือถ้าแบบเอาชัวร์ๆเลยถ้าเพื่อนๆชอบแบบนิ่มๆเลยก็คือสักสิบห้านาที ไก่ก็จะสุกนิ่มได้ที่พอดี ใช้ไฟประมาณแบบ กลางๆนะครับไม่ต้องไม่ต้องเดือดแรงมากนัก ประมาณแบบให้มันมีผุดๆขึ้นมาเหมือนโจ๊กใช้นะฮะประมาณนี้ เราก็ตุ๋นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ชัดไหมเอ่ยเดี๋ยวโจ๊กปรับให้นิดนึง คือพอดีไฟเสีย <laughs> วันนี้ มันได้แค่นี้แหละความชัดเดี๋ยวกำลังจะซ่อมไฟอยู่เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ไทยมาร์ท ตอนนี้นะครับเพื่อนๆโจ๊กตุ๋นมาประมาณสักสิบ สิบสอง สิบสามนาทีเท่าที่ดูนาฬิกานะครับก็นี่นะฮะ น้ำซุปจะใสๆแล้วก็ มันฝรั่งกับแครอทจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับก็คือมันเริ่มสุกแล้วล่ะ เราก็จะใส่ หอมหัวใหญ่นะครับลงไป นะครับ ตามด้วยมะเขือเทศ แล้วเราก็จะตั้งแบบนี้นะครับไปอีกประมาณสัก สี่ถึงห้า นาทีให้ความหวานจาก หอมหัวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยมันออกมาด้วยแล้วก็มะเขือเทศมันจะมีความหวานอมเปรี้ยวนิดๆนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูตอนที่มัน มันสุกแล้วอีกทีหนึ่งแล้วกันครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราตุ๋นมาจนมะเขือเทศมันเริ่มนิ่มแล้วนะครับแล้วก็ หอมหัวใหญ่เนี่ยมันเริ่ม อ่อนลงไปมีความหวานมาจากน้ำซุปแล้วนะครับก็จะได้แล้วเรียบร้อยประมาณนี้ครับ นี่เลยหอมๆเลย มันจะเป็นซุปที่รสชาติอ่อนๆนะครับก็คือมันจะไม่ไม่เค็มจัดไม่หวานจัดมันจะแบบเป็นน้ำซุปเหมือนเวลาเราไปซื้อน้ำซุปมาทานประมาณนั้นนะครับเดี๋ยววันนี้โจ๊ก คงต้องเท่านี้ก็คือเดี๋ยวเราจะโรย ต้นคื่นช่ายลงไป นิดนึง ให้ได้ความหอมนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเก็บไว้ตอนแต่งจานอีกนิดนึงเดี๋ยวโจ๊กขออนุญาตตักใส่จานให้ดูแล้วกันครับเพื่อนๆจะได้ไม่เสียเวลา เสร็จแล้วเรียบร้อยครับผม ซุปไก่ใส่มันฝรั่งของโจ๊กง่ายๆนะครับ น้ำซุปใสๆแบบนี้เลยสดคล่องคลอนะครับ มันจะรสอ่อนๆนิดนึงไม่ไม่ได้รสจัดอะไรมากมาย ก็เพื่อนๆลองทำทานดูครับ เดี๋ยวส่วนผสมต่างๆโจ๊กจะเขียนให้ที่ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆ ตุ๋นเนี่ยเน้นคือช้อนฟองนิดนึงแล้วก็ไม่ต้องปิดฝานะครับ ใช้ไฟอ่อนๆ ใส่ไก่ตั้งแต่น้ำมันเริ่มอุ่น ไม่จำเป็นต้องรอให้เดือดนะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณมาก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ช่องให้โจ๊กนะครับ จะได้มีวิธีการทำอาหารง่ายๆแบบนี้มาแบ่งปันเพื่อนๆบ่อยๆครับผม วันนี้ต้องไปแล้ว บ๊ายบาย สวัสดีครับ